หลังจากที่เคยทำคลิปเปลี่ยนผ้าเบรกของ Honda Click วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกหลังของ Yamaha Fino 110 ตัวเก่านะครับ เริ่มจากการถอดท่อไอเสียคอท่อ
น็อต
2 ตัวใช้บล็อกเบอร์ 12 หรือด้ามทีที่ยึดท่อไอเสียตรงสวิงอาร์มใช้เบอร์
น็อต
12 กับเบอร์ 14 ครับ จากนั้นใช้บล็อกเบอร์ 22 ถอดล้อออกนะครับ จากนั้นเราก็ถอดผ้าเบรกอันเก่าออกนะครับ ผมก็ลองแกะผ้าเบรกอันใหม่มาเทียบดูนิดนึงครับ หลังจากนั้นผมใช้แปรงลวดมาปัดเศษฝุ่นผ้าเบรกอันเก่าออกนะครับ ประกอบผ้าเบรกเข้ากับสปริงเสร็จเราก็เอาผ้าเบรกเข้าไปที่เดิมนะครับ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆคอยสังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับล้อรถประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ แต่ใส่ยังไงก็ใส่ไม่เข้าครับ เพื่อนๆว่ามันเกิดจากอะไรครับ และนี่คือสาเหตุที่ประกอบล้อเข้าไม่ได้นะครับผ้าเบรกเข้าไปผิดด้านครับเอาด้านที่มีส่วนเว้าเนี่ยเข้าไปด้านในนะครับ
ผมใส่ ต้อง
จึงจะสามารถประกอบล้อเข้าไปได้ ดูต่อไปเลยครับหลังจากที่ผมถอดผ้าเบรกแล้วก็สลับด้านที่มีส่วนเว้าเนี่ยเข้าไปด้านในนะครับ
หลังจาก
ก็สามารถประกอบล้อได้ตามปกติจากนั้นก็ให้เพื่อนๆขันน็อตให้แน่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ประกอบท่อไอเสียกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรกฟีโน่110 ตัวเก่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองเปลี่ยนผ้าเบรกเองนะครับไม่ต้องไปง้อช่างที่อู่นะครับก็ทดลองทำตามที่ผมได้แนะนำในคลิปได้เลยนะครับพวกอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อทางออนไลน์ได้ในราคาที่ถูกมากๆครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับสวัสดีครับ
เพื่อ